สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้มา ผ่านมานะครับ แถววัดแคนะครับ อยุธยานะครับ ก็อยู่ช่วงระหว่าง เส้นวัดคุตารามนะครับ ตัดออกวัดมหาธาตุนะครับ ตัดออกวัดแม่นางปื้มนะครับ วัดแคนะครับ พอดีเห็นบรรยากาศ วัดเก่าสวยๆนะครับ ผ่านมาหลายครั้งนะครับ ปกติก็จะรกร้างค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เป็นวัดที่ ถูกลืมก็ว่าได้นะครับ ทั้งๆที่เป็นวัดที่สวยงามมากนะครับ วัดแคแห่งนี้นะครับ ก็มีต้นกาฝากขึ้นเยอะนะครับ ตาม เจดีย์ประธานนะครับ
ตรงนี้นะ
เห็นไหมครับ ก็มีซากปรักหักพังค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้อันซีนเลยนะครับของวัดแคนะครับ กาฝาก ต้นโพต้นใหญ่มากนะครับ ขึ้นอยู่ ที่เจดีย์ฐานองค์เล็กนะครับ อยากให้เข้ามาสัมผัสนะครับ ความ อันซีนนะครับ ก็ไม่แพ้ในส่วนของวัดมหาธาตุนะครับ ที่มีเศียรพระพุทธรูป โอบกอดโดย รอบๆโดยต้นโพนะครับ นี่นะครับ ต้นโพต้นใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ขึ้นนะครับ อยู่เจดีย์เล็กนะครับ ไม่แน่ใจว่าขึ้นไปได้ยังไงนะครับ ต้นโพค่อนข้างที่จะ ต้นใหญ่นะครับ ต้นนี้นะครับ ถือว่าเป็น แหล่งอันซีนเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับของเมืองเก่าอยุธยานะครับ ที่สำคัญก็เป็นของวัดแคนี้ด้วยนะครับ รากนะครับนี่ครับ ไต่ลงข้างล่างนะครับ แต่ต้นโพต้นนี้นะครับมองดูนะครับ ไม่ใช่ต้นใหญ่ ไม่ใช่ต้นเล็กนะครับ ใหญ่มากทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ หลายๆคนนะครับ ถ้ามาเห็นมาสัมผัสนะครับ จะทึ่งนะครับกับต้นโพต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ รากก็จะชอนชัยลงไปด้านล่างนะครับ ต้น อยู่บนกลางของเจดีย์เลยนะครับ เจดีย์ ประธาน หมายเลข2นะครับ จะเป็นเจดีย์องค์ใหญ่ที่สุดนะครับ ในส่วนของวัดแคนะครับ ตรงนี้นะครับ ยอดก็ยังสูงอยู่นะครับ ยังไม่ได้ร่วง ยังไม่ได้หักลงมาเท่าไหร่นะครับ จะมีหักลงมาบ้างนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงปลายๆนะครับ เจดีย์ หลังอื่นๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะร่วง ตั้งแต่ฐานนะครับ ลงมาเยอะนะครับเห็นไหมครับในส่วนของกาฝากนะครับขึ้นเกือบทุกจุดนะครับ ปกตินะครับย้ำนะครับ เข้ามาในเจอแต่ซากปรักหักพังนะครับแล้วก็ที่สำคัญหญ้าไม่ค่อยตัดนะครับไม่ค่อยได้รับการบูรณะเท่าไหร่ พอดีวันนี้ เป็นโอกาสอันดีนะครับ เจดีย์ประธานองค์นี้นะครับเป็นเจดีย์ประธานองค์ที่1นะครับ เมื่อกี้เราเข้ามาองค์ที่2ก่อนนะครับ แต่ทางเข้าจริงๆที่เราเดินมาเมื่อกี้เป็นเริ่มมาตั้งแต่เจดีย์ ประธานองค์ที่3นะครับจะมี2เจดีย์นะครับ บังเอิญมันเป็นหลุมลงไปนะครับเราก็เลยเดินผ่านมาดูเจดีย์ที่2ก่อนซึ่ง ตรงเจดีย์ที่2ก็จะเป็น unseen นะครับในส่วนของ ต้นโพนั่นนะครับเป็นจุด unseen เราก็เลย เตะตานะครับก็เลยเดินตรงมาที่นั่นก่อนนะครับ เจดีย์องค์ที่1นะครับก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็จะหักช่วงปลายเหมือนกันนะครับ เนื้อที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับสำหรับวัดแคนะครับ แห่งนี้นะครับ หลายๆท่านไปเที่ยวเมืองเก่าหลายๆที่นะครับเชิญเลยนะครับวัดแคนี่มาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โบราณสถานค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่นะครับแต่ ไม่ได้รับการ บูรณะสักเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ เจดีย์องค์ที่1เจดีย์องค์ที่2นะครับในส่วนของเจดีย์ประธานองค์ที่3นะครับจะเป็นเจดีย์2องค์คู่กันนะครับเดี๋ยวจะพาไปชม ตอนขาออกนะครับตอนสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินมา ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะน่าจะเป็นในส่วนของ ที่ประกอบพิธีกรรมในสมัยก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นกาฝากเพิ่มขึ้นอีกจุดนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ฝั่งนี้เป็น ฝั่งด้านหลังนะครับ วิหารหมายเลข1นะครับด้านหน้าก็เป็นเจดีย์ประธานหมายเลข1เหมือนกันนะครับ วัดแคนะครับสร้างสมัยพ.ศ. 2000 พอดีนะครับ2000นะครับ ประมาณนั้นนะครับที่เข้าไปอ่านดูนะครับ ตอนนี้เรามาโซนด้านหลังนะครับ ถ่ายรูปจากด้านหลัง เราเดินไปยังไม่สุดนะครับเหลืออีกประมาณ50 เมตรได้นะครับโซนด้านหลังนะครับก็ มาครั้งที่แล้วหญ้าค่อนข้างที่จะรกนะครับเดินไม่ได้นะครับ มาครั้งนี้ตัดหญ้าใหม่ๆพอดีนะครับก็เลยถือโอกาสรีวิวนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นเสาทรงเดียวกับ หลายๆวัดอยุธยานะครับที่เป็นเสาสูงนะครับ ก็ ด้วยสาเหตุที่สร้างเสร็จ หรือยังไม่เสร็จก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นทรงเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นเจดีย์ประธานองค์ที่2นะครับ องค์1องค์2นี่เจดีย์ประธานยังไม่ชำรุดทรุดโทรมมากนะครับ แต่ถือว่า ค่อนข้างจะสวยงามทีเดียวนะครับ มาครั้งนี้นะครับหญ้าตัดใหม่ๆนะครับ เห็นไหมครับเจดีย์ประธานองค์ที่1องค์ที่2นะครับองค์นี้องค์ที่2นะครับ มาครั้งที่แล้วเดินแทบไม่ได้นะครับหญ้ารกมากนะครับ ในส่วนของวัดแคแห่งนี้นะครับ เหมือนกับวัดที่แบบ ถูกปล่อยทิ้งร้างนะครับ เห็นไหมครับเจดีย์ประธานองค์ที่3นะครับ ก็จะชำรุดทรุดโทรมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่เป็นเจดีย์คู่นะครับ มุมด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับใต้ต้น จามจุรีนะครับ ใต้ต้นไม้นะครับร่มใหญ่จะเป็นแบบไหนนะครับ เหมือนกับ ไว้ประกอบพิธีกรรมอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ พอดีมาเดินลงมา รีวิวคนเดียวนะครับ ก็ ค่อนข้างจะ วังเวงนิดนึงนะครับ แต่มองไปไกลเหมือนเห็นสนามตะกร้ออยู่ด้วยนะครับ อยู่ข้างหลังนู้นนะครับ นี่นะครับเป็นเจดีย์ประธาน องค์ที่3นะครับ อยู่ด้านหลังนะแต่จะเป็นเจดีย์คู่นะครับ แปลกกว่าเจดีย์องค์อื่นนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีฐานเจดีย์นะครับ แล้วก็เป็นเจดีย์คู่นะครับ แต่จะเล็กกว่าในส่วนของเจดีย์ประธานองค์ที่1องค์ที่2นะครับ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าสร้างยังไม่เสร็จหรือว่าชำรุดทรุดโทรมนะครับ น่าจะชำรุด ทรุดโทรมนะครับ เพราะเห็น ยอดเจดีย์หักนะครับร่วงอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านล่างนะครับ หักตรงไหนบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นฐานเจดีย์นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ตอนที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้จะเป็นเจดีย์สองฝั่งคู่กันนะครับ อันนี้เจดีย์ประธานองค์ที่2นะครับ แล้วก็จะมีกาฝากต้นอันซีนที่ แกล้งไปเมื่อกี้นะครับ ยอดนะครับก็จะหักลงมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังเหลือ กองอยู่กับพื้นด้านล่างให้เห็นนะครับ อันนี้เป็นเจดีย์ประธาน องค์ที่3นะครับ เจดีย์คู่นะครับ เห็นไหมครับ ยอดหักลงมานะครับ ก็น่าจะชำรุดทรุดโทรมที่สุดนะครับ ในส่วนของเจดีย์ประธานทั้ง3องค์นะครับ เจดีย์ประธานองค์ที่3นี่จะเป็นเจดีย์คู่นะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือโอกาส พาเที่ยวนะครับ บรรยากาศเมืองเก่านะครับ อยุธยานะครับ วัดแคนะครับ ฝากด้วยนะครับ หลาย ๆ ท่าน ที่ยังไม่เคยมาครับ ลองมาติดตามครับ ลองมาชมดูนะครับว่า เมืองเก่าอยุธยานะครับ วัดไม่ดังเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคุณค่าทางจิตใจ ความสวยความงามโบราณโบราณน่าค้นหานะครับ ไม่บ่อยครั้งนะครับ ที่ได้มาเจอแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นวัดที่น่าจะปล่อยให้ทิ้งร้างนะครับ จังหวะพอดีนะครับ ฝากมาด้วยนะครับ ฝากติดตามครับ